อุ้ย เชี่ย กัดเลยไซส์สวยครับตัวนี้ 4 ขีดได้ กัดอีกนิวไปหลิวทรงเอครับตัวนี้1ตัว2 action ดีดน้ำแล้วก็ขาเตะ ฝากไว้ด้วยครับผม89 บาทใช้งานคุ้มๆเนื้อยางนุ่มๆ
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาเดี๋ยววันนี้พาออกมาตกปลาช่อนคลองช่วงเย็นนะครับเอาเหยื่อตัวใหม่มาทดสอบกับปลาคลองดู เป็นหมายคลอง ข้างนาน้ำมันเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับตอนเนี้ยน้ำประตูน้ำมันปิด มันค่อนข้างจะน้ำตื้นค่อนข้างจะหาพอได้หาตัวได้ครับอันนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่ของทางค่ายนะครับเป็นมังกรอีกนิวขนาด 3.8 เซนใบหลิวเป็นใบหลิวทรง A นะครับใบหลิวตัวนี้สามารถ ทำ เสียงได้อีกหนึ่งเสียงโดยการที่เราจะไปดัดขาตัว A ใช่ไหมให้คนละทางครับดัดมา ทางนี้ทางหนึ่งทางนี้ทางหนึ่งเดี๋ยวในคลิปจะสอนให้ดูว่าดัดยังไงนะครับเป็นเสียงแบบเสียงนี้เตะ เดี๋ยววันนี้มาตกปลาคลองกันดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่ากับเจ้าอีกนิวใบหลิวทรง A อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้ก็เป็นคันแอเกียไทยเนี่ยเมื่อกี้ตัวนี้เป็นเวทอยู่ที่87แล้วก็ลอกบอสซูทครับตัวนี้ลอก บอสซูทรอบ 7.3 เดี๋ยวไปตกปลาคลองกันดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าช่วงเย็นมังกรอีกนิว เรียกเหี้ย กัดเฉยตีเล่นๆ ถ่ายไว้ไหม กัดเฉยเลยปลาคลองมาถึงกะว่าลองตีเล่นๆก่อน อีกนิวสีเขียว โอ้เต็มปากเลยปลาช่อนคลอง ไซส์ ถึงเครื่องครับผมกำลังสนุกปลาคลองไซส์ไม่โต เขียนฝากด้วยอีกนิวใบหลิวทรงเอ เวลาใหญ่อะ โอ้โหตัวไม่ใหญ่ครับผม กัดอยู่ข้างใน อีกนิวสีเขียวครับผมโหกัดมาตัวไซส์แค่นี้ก็ไม่รอดครับผม มังกรอีกนิวไปหลิวทรงเอครับราคา89 บาทใช้งานได้ดีปลาช่อนไซส์แค่นี้ก็ไม่รอดฝากไว้ด้วยครับผม โดนโอ้หลุด โอ้ยเสียดาย ทำไม นี่นะ เห็นหัวออกมาเลย ไหน ไหนวะนี่ เป็นไงเห็นหัว มันกัดลูกปลาปั๊บมันก็ขึ้นน้ำปั๊บแล้วก็ตีเห็นไอ้มันออกมาลอยแล้วก็ตีใส่เลย นี่อะไรล่ะอีกดิวครับ85ไอ้89 บาทสีเขียว นี่มังกรอีกนิวไปอยู่ทรงเอ วัดกระเด้งเลยฝากไว้ด้วยครับผม ตัวนี้ตึงหน่อย โอ้ยตัวนี้สวย โอ้ย เดินมาตั้งไกลเพิ่งมาเจอ งัดด้วยคันไอเกียร์ไทเนียมไม่กี่แล้วผมของบอสซูดเดี๋ยวดูเหยื่อนะ เป็น มังกรอีกนิวครับผมตัวนี้ สี เขียว สีเขียวครับผมตัวนี้ผมดัดใบให้เป็นเสียงคล้ายๆ ตีนเตะนะครับกบเตะเนี่ย ให้สวยเลยครึ่งโลมีแน่ตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับผมมังกรอีกนิวไปหลิวทรงเอ89 บาท มีวางจำหน่ายแล้ว ไม้เดียวเลย โอ้ตัวไม่ใหญ่ คิดว่าตัวใหญ่นะ โอ้ อุ้ยปลาโดนอะไรมาด้วยเนี่ย ดูท้องมันเนี่ย สงสัยจะขี้ไม่ออก ดูท้อง อ๋อน่าจะโดนตะคัดมาครับดู มีรอยแล้วท้อง กัดอีกนิว สีเขียวมังกรอีกนิวครับผมไปอยู่ทรง A 89 บาท วางขายแล้วทั่วประเทศ เจอกัน ฝากไว้ด้วย โอ้ตัว มังกรอีกนิว ดูไซส์ครับผม ไซส์แค่นี้ก็ไม่รอด บอกเลยยางเด็ดเนื้อยางอย่างนุ่มครับผมบอกไว้เลยตัวนี้มังกรอีกนิวครับผมไปดูทรง A 89 บาทฝากไว้ด้วย โอ้โห กัดมุมปากทุกตัวเลย ปลามันระแวงครับผม ตีเลาะชายผักตบไม้เดียวเลย กัดเป็นอีกนิวครับผมอีกนิวไปอยู่ทรง A ครับ ขนาด 3.8 เป็นน้ำหนัก 7 กรัมครับโรเบิร์ต VK1O เข้ากับโลกเลย ฝากไว้ด้วยครับผม 89 บาท หาซื้อได้แล้ว ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เป็นช่องน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวมาดู ตีแล้วเลาะผ่าน อุ้ยโดนเลยเว้ยเฮ้ยเฮียหลุด เฮ้ยอยู่ดิวะเฮีย โอ้ย คิดว่าหลุด กัน ปุ๊บกระโดดแล้วมันเบามันย้อนนะครับคิดว่ามันหลุด เฮียไม้เดียวเลย ปากล่องน้ำไหลนะครับ มักจะมีปลานอนรอกินลูกปลาอยู่ไม้เดียวนี่เหยื่อตกกัดเลยไซส์สวยครับตัวนี้4 ขีดได้ กัดอีกนิวไปอยู่ทรงเอครับตัวนี้1 ตัว 2 action ดีดน้ำแล้วก็ขาเตะ ฝากไว้ด้วยครับผม89 บาทใช้งานคุ้มๆเนื้อยางนุ่มๆ โอเค อุ้ย โอ้ยโดด มานี่ไอ้หนูมานี่เดี๋ยวรุด ฮึบ อุ้ยสวยๆกัดเห็นไหม กัดโคตรไกล จะมืดแล้วด้วยกัดอยู่นู่นนะ พอลงไม้แรกเห็นมันขยับแล้วแต่ว่าตีเลาะๆข้างนี่ก่อนแล้วตีนู่นไม้แรกไม่กัด ไม้สองไม่รอด กัดดูดเน้นๆเวลาใช้เหยื่อขนาด 3.8 ครับผมแนะนำให้พอเวลากัดปั๊บลดคันหน่อยหนึ่งลดคันหน่อยหนึ่งแล้วค่อยสับส่วนครับเพราะว่าปลามันจะได้มีช่วงโอกาสที่อมมิด เนี่ย ดูตัวนี้ อมมิดเลย เวลากัดปั๊บผมลดคันหน่อยหนึ่ง เห็นไหมอมมิดแล้ว ตัวนี้เป็นมังกรอีกนิวใบหลิวทรงเอครับขนาด 3.8 เซนหนัก 7 กรัม ปลาคลองไม่พลาดฝากไว้ด้วยครับผมมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศในยางนุ่มๆใช้งานคุ้มๆใบหลิว2 action ทั้งเตะทั้งดีดน้ำโอเค ก่อนกลับครับมืดๆฟ้ามืดๆยังไม่พลาด ยังกัดแม่นอยู่ เป็นมังกรอีกนิวครับไปอยู่ทรงเอไซส์เกือบเท่าเหยื่อเลยใหญ่กว่าเหยื่อนิดนึงยังกัดเต็มปากแล้วกัดไม่ทรงหน่อยอร่อยชัวร์มังกรอีกนิวไปอยู่ทรงเอฝากไว้ด้วย89 บาท อ่ะเดี๋ยวมาดูปลารวมนะครับที่ว่า ผมมาตกปลาคลองช่วงตั้งแต่ 4:30 ตอนเนี้ย 6 โมงเศษๆ 6:20 นะครับตีไว้2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกับเจ้ามังกรอีกนิวตัวนี้ไปทรงเอแต่ตัวนี้ผมทำเป็น action ที่2คือเราดัดขานะเราดัดขาให้เหมือนขากบเสียงไอ้อยู่มันเหมือนกบเตะเดี๋ยวไปดูผลงานกันนี่ ดู2 ชั่วโมง ดูดิ11 11 11 แต้ม11 12 แต้มกับปลาคลองกัดโคตรดีครับผมแต่ว่าช่วงล่างไม่ค่อยกัดมากัดช่วงบนเพิ่งมาได้ช่วงบนตอน5 โมงเศษๆเพิ่งมาได้5 โมง 4 โมงตั้งแต่4 โมงมาถึง 4 โมงครึ่งแทบจะไม่ได้ปลาเลยได้ปลา2 ตัวแล้วมาได้ช่วงบนฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับ ใบหลิวไอ้มังกรอีกนิวกบยางตัวใหม่ทางค่ายนะครับ ราคาค่ายกับ89 บาทใบหลิวทรงเอนะครับดัดให้เป็นเสียงตีนเตะเลยว่าไม่ดัดก็เป็นฟองครับแล้วก็ อุปกรณ์จาก BPO นะผมคันในเกียร์ไทยเนี่ยเมื่อกี้ลอกบอสซูดนะครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้กลับบ้านก่อนหนักเกิน